ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเด้อเข้าชูช่องสมหวังพารวยนะครับ นี่อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนะครับก็ได้เข้ามาสร้างวัด สว่างนะครับหมู่บ้านโนนย่อ นะครับ ตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อครับ ช่วงนั้นอาจารย์ก็ได้สร้างนะครับเทพื้นฐาน เจดีย์หลวงตามหาบัวก็ฉลองไปแล้วเหลือแตะมุ่งนะครับ ตอนนี้อาจารย์นะครับ ก็ได้ฝันดีได้นิมิตดีนะครับที่มาอยู่ณสถานที่ตรงนี้ นะครับคืนวันพระอาจารย์ได้นิมิต เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขามาหาอาจารย์นะฮะ พอเขามาแล้วก็มาบอกอาจารย์สร้างกุฏ นะฮะสร้างกุฏถวายปู่แปดศอกนะครับ อาจารย์ก็อยู่ในนิมิตก็เลยรับปากพออาจารย์รับปากปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ได้จับมืออาจารย์นะครับดีใจ ภูมิใจว่าอาจารย์ได้รับปากสร้าง กุฏถวายปู่แปดศอกนะครับ อาจารย์ก็ได้เฮ็ดกุฏหลังหนึ่งนะครับถวายปู่แปดศอกก็คือ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับบวงสรวงที่ปู่ได้มาบอกนะครับเด้อ นะครับปู่ได้มาบอกนะครับ อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ ตั้งแต่เริ่ม บุญเริ่มกุศลกันมา โดยปู่แปดศอกเพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภเฮามาตลอดเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้อาจารย์ก็ได้มั่นใจ เพราะว่าในความฝันของอาจารย์ตั้งแต่งวดแรกก็คือ ตองวดกับฝันไว้ปิงนะครับได้จับปากอาจารย์นะครับ ดึงจังใดก็บ่ออกดึงอยู่สองเทียนะครับเลือดฟงเต็มออกนะครับเลือดฟงออกมาเต็มเลย นี่ก็คือในนิมิตที่ดีอาจารย์ก็ได้ปล่อย เลขมงคลไปแล้วนะครับให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับงวดแรกอาจารย์ก็ได้ปล่อย ให้กับพ่อพี่น้องนะครับ อตอนนี้ก็ยังมาย้ำอีกนะครับปูเพิ่นก็ได้มาย้ำอาจารย์ นะครับ งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปนะครับ แปด ห้าเจ็ดนะครับแปดห้าเจ็ด อ่าแล้วก็ห้าหกแปด นะครับ ห้าหกแปดแล้วก็ นะครับ หนึ่งแปดสองแปดห้าแปดนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้อยู่ภาวนา วัดสว่างนะครับ อยู่ในสถานที่ตรงนี้อาจารย์ก็ได้มั่นใจว่าจังได้ปู่ก็ต้องให้เฮา นะครับเพราะ งวดที่แล้วก็อาจารย์ก็บ่ได้ นะฮะออก YouTube สอพระโชคเพิ่นนะครับเพิ่นบ่อยู่ นะครับงวดนี้อาจารย์ก็ได้ที่ใช้คลิป นะครับตัวเองไปให้นะครับ อ่าแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าก็สิได้บวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนะครับ อันนี้ก็คือ อาจารย์ได้สร้างกุฏนะครับ ถวายปู่แปดศอกนะครับอาจารย์ก็สิได้เฮ็ดสองพัก นะครับ ใส่ปัจจัยหลายต่างพอสมควร นะครับจึงได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับ อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนะครับอาจารย์ก็คือ ขอเป็นสะพานบุญ นะครับให้กับพ่อพี่น้องเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าเข้าทุกเม็ดก็มีคุณค่า นะครับอาจารย์ก็ขอส่งบุญส่งกุศลให้กับพ่อพี่น้องได้เฮ็ดได้สร้าง ไว้นะครับ ได้เป็นอนุสรณ์ นะครับได้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับนี่คือสถานที่ที่เราได้เริ่มบุญเริ่มกุศล ได้สร้างมาต่อเนื่องมาตลอดนะครับครับ อันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำตรงนี้อาจารย์ก็ได้มาเดินจงกรมภาวนา อยู่บนนะครับ คู่สา แล้วหลังจาก ปู่เพิ่นให้อาจารย์ นะครับเพชรกุดอาจารย์ก็ได้เฮ็ดก็บอก เอฟ ซี สุขุสุคนที่โชคดีก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณ นะครับ สุขุสุคนนะฮะอาจารย์มั่นใจ ว่าจังใดงวดนี้ก็บ่พลาดนะครับก็บ่พลาดนะครับเพราะว่า ในนิมิตอาจารย์ก็มิตดีนิมิตดีพอขึ้น วันพระใหญ่ นะครับอาจารย์ก็เห็นหลายคนที่เขามายินดี นะครับดีใจภูมิใจ ที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดมาสร้างให้กับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคนที่ร่วมบุญร่วมกุศล กับอาจารย์นะครับ ครับหลังจากอาจารย์ได้ฝัน ฝัน คืนวันพระนิมิตคืนวันพระนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ก็สิได้บอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ งวดแรกที่อาจารย์ได้ปล่อยไปเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้ปล่อยไป นะครับได้ปล่อยไปแล้วให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับนี่เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่อาจารย์ได้ปล่อยไป นะครับหวยปูแปดศอกต่องวดนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าจะได้บวงสรวงนี่คืออาจารย์ได้ปล่อยไป นะครับ ต่องวด นะครับได้ปล่อยกับสอพาโชคนะครับ อาจารย์ก็ได้มั่นใจ ว่าเลขมงคลต้องอยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับ เพราะตอนนี้อาจารย์ก็ได้สร้างกุฏนะครับ ให้กับปูแปดศอกนะฮะขอให้เฮาโชคดีสุขสุขคน นะครับ อันนี้ก็เป็นนะฮะ ที่อาจารย์ได้ฝัน ที่อาจารย์ได้นิมิต ต่อมาอีกนะครับที่อาจารย์ได้ฝันในนิมิตอาจารย์ถึงได้มาสร้างกุฏนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาบอกให้อาจารย์สร้างกุฏถวายปู่แปดศอกนะครับ ครับนี่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ พ่อพี่น้องกับเบิ่งเอา นะครับอ่ากะหวยกะตัวเดิมตาอาจารย์ก็เพิ่ม มาเนี่ยก็คือเก้าหนึ่งแปดนะครับห้าหนึ่งสี่นะครับ กะห้าสี่นะครับ อ่าตัวเด่นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นหกแปดนะครับสี่ สี่เจ็ดนะครับแปดหกตัวล่องลงมา ครับลองวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน นะครับเอาไปเสี่ยงดู นะครับไปวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งนะครับ เพราะว่าอาจารย์มั่นใจตั้งแต่อาจารย์ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้กับปู่แปดศอก เขาก็ได้โชคดีหลายคู่หลายคนอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจนำสุขุสุคน ที่ได้โชคได้ลาภนะครับอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน นะครับ อ่า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้านะครับเด้อยี่สิบเก้านะครับ อ่ายี่สิบเก้าเฮาก็สิได้ถวายกุฏ อ่าหลังนี้นะครับ ให้ปู่แปดศอกอาจารย์ก็สิเฮ็ดให้แล้วก่อนวันที่ยี่สิบเก้าพออาจารย์ก็สิได้มาบวงสรวง นะครับอ่าได้ ขอโชคขอลาภจากปู่แปดศอกให้กับพ่อพี่น้องนะครับอันนี้ในนิมิตที่อาจารย์ปล่อยไปนี่คือความฝันของอาจารย์นะครับเด้อความฝัน นะครับเราเบิ่งวันที่ยี่สิบเก้า เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับให้เฮาตัวใดเฮาก็วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์สมหวังนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีสุขุสุขคน ครับนี่คือสถานที่ นะครับวัดว่าอารามนะครับ อ่าก็ยังขาด ปัจจุปัจจัยที่มาสร้างพ่ออาจารย์เขามาก็ได้สร้างได้เฮ็ดตรงนั้นตรงนี้ได้ถมที่ดินได้เงินจาก ผู้โชคดีกับปู่แปดศอกอาจารย์ก็ได้เฮ็ด ได้สร้างน้ำทำบุญให้กับสุขุสุคนครับอาจารย์มั่นใจ คือเฮาเฮ็ดบุญต้องได้บุญอานิสงส์ผลบุญก็ต้องเกิดขึ้นกับเฮา ครับ ก็ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี อ่าสุขุสุคนนะญาติธรรมสุขุสุคน นะครับอยากให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เบิ่งหลายอันหลายอย่างก็ยังขาดนะครับการก่อสร้างบ่ว่ากุฏก็บ่มี เวลาพระเพิ่นได้มาพักมาเซาก็บ่มีกุฏให้อยู่นะครับก็มีกุฏอยู่นี่ก็มีกุฏอยู่สองหลัง ครับอืม ที่อยู่บางที่อาจารย์มากครับบ่มีหม่องพักหม่องเซาอาจารย์ก็ได้ไปนอนอยู่นำปู่ย่าตายาย นะครับบางที่ก็ไปนอนในโบสถ์ นะครับนี่นะครับ อาจารย์ถึงบอกว่า ในนิมิตของอาจารย์ก็คือปู่เพิ่นให้อาจารย์ สร้างกุฏิถวายเพิ่น นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนเฮานี่แหละจังได้ก็สิโชคดี นะครับ อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนเด้อ ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญที่ได้ ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์ ครับมื้อนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็สิไปเบิ่งตรงที่เฮาได้ฉลองเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับเด้อ ครับพ่อพี่น้องนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ทางเดินจงกรมที่อาจารย์ได้ภาวนา นะครับ นี่คือทางเดินจงกรมอาจารย์นะครับเด้อครับ ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับนี่คือสถานที่ วัดป่าอาราม ครับ <coughs> วัดก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างนางขาดปัจจุปัจจัย อ่าก็ต้อง ขอโชคขอลาภจากภูมิเจ้าที่ เพิ่น ก็ได้ส่งผลบุญให้เฮา ครับพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้เอาวิวทางวัดทางว่าให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อครับ นี่ก็คือเจดีย์หลวงตา มหาบัวนะครับ อาจารย์ก็ได้มาต่อเติมนะครับ ก็ได้ล้อมเป็น อ่าว่า อ่าเทพื้นนะครับ อ่าเทกระเบื้อง อ่าก็ล้อมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ อ่าชาวโลกนะครับ เอฟ ซี สุขุสุคน ที่ได้ร่วมอาจารย์นะครับทางกรุงเทพอ่าคุณหมอเพิ่นก็ได้เอา อ่าพระนาคปกนะครับ อ่ามาถวายให้ทางวัดนะครับก็เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ อ่านะฮะ นี่ก็อาจารย์ก็ได้ อ่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน นะครับ สถานที่วัดว่าอารามนะครับ นี่คือสถานที่วัดว่าอารามเฮาก็ยัง อ่ายังขาดนะครับอ่า อ่าบูรณะอีกหลายอันหลายอย่างนะครับเพราะว่าดิน อ่าก็ดีนะครับ ก็ได้ถมนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลปู่ย่าตายายนะครับนี่คือสถานที่นะครับวัดนะครับ จังใดอาจารย์ก็ฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อพี่น้อง ผู้ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลอาจารย์ก็ขอเป็นสะพานบุญ ส่งบุญส่งกุศลให้ เอฟ ซี สุขุสุคนให้คุณพ่อคุณแม่สุขุสุคนให้ญาติธรรมสุคน ก็มีแต่ความสุขความเจริญขอให้โชคดี วันที่นะครับยี่สิบเก้าขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนะครับใครอยากร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพบวงสรวงก็ขอเชิญได้เด้อครับเด้อ ครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อครับอาจารย์สมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมาอันความเจ็บจะได้อันความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อครับสวัสดีครับ